เห็นทางฝั่งกัมพูชาเนี่ยพยายามให้ข้อมูลลักษณะแบบนี้มาแต่ว่าตรงนั้นปราศจากข้อพิสูจน์แล้วก็หลักฐานเรากำลัง นำเสนอข้อเท็จ
Now we try to show you the ruins that
จริงที่เกิดขึ้นให้สังคมโลก
caused by the damage attack from Cambodian rocket.
ได้รับทราบ นะครับเพราะว่าทางฝั่งกัมพูชาเองเนี่ย พยายามที่จะ
It hit straight to the convenience store, as you can see.
สื่อสารอยู่เหมือนกัน แต่ว่าเนื้อหาและความน่าเชื่อถือนั้นไม่ได้เพราะว่าไม่ได้มีข้อเท็จจริงแบบเรานะครับ
And at this incident, there are a lot of casualties, lost some life of the innocent people.
ทางฝ่าย ไทยเองเนี่ย เราทำทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยโดยพื้นฐานของข้อเท็จจริงแล้วให้เห็นเลยครับผม
Even the grandmother and her grandchildren.
พื้นที่ในเบื้องต้น มีกระแสหรือว่ามีเสียงจากทางสื่อภายนอกยังไงบ้าง
ยังเลยครับก็ผมเห็นตั้งแต่แรกมาเนี่ยสื่อเองก็พยายามช่วยกันนำเสนอเพราะคิดว่าตรงนี้คือข้อเท็จจริงจริงๆนะครับไม่ได้มีวิธีการนำเสนอท
So the rocket hit this
ี่มีมุมที่ไม่ดีเลย
convenience store as a
วันนี้เราคุย กันในเรื่องของข้อเท็จจริงเพราะฉะนั้นเนี่ยขณะนี้ทุกคนก็พยายามเก็บรายละเอียดข้อมูลนะครับแล้วก็นำเสนอ
projectile trajectory. And this
ออกสู่ไปในระดับสังคมโลก
store located about 13 kilometers from the borderline.
ในเรื่องข้อ เท็จจริงเป็นหลักครับ ผม
ต่างประเทศอะค่ะเข้าใจประเทศไทยเรามากน้อยขนาดไหนเนี่ยเท่าที่ประเมินนะคะ
ประเมินก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับเพียงแต่ว่าเราก็ต้องทำให้ดีที่สุดต่อไปเรื่อยๆเพราะเราเห็นทางฝั่งกัมพูชาเนี่ยพยายามให้ข้อมูลลักษณะแบบนี้มาแต่ว่าตรงนั้นปราศจากข้อพิสูจน์แล้วก็หลักฐานนะครับเพราะนั้นตรงนี้ก็พยายาม
หนึ่งสอง เรียนพี่น้องสื่อมวลชนครับผมอยากให้พี่ๆ
มาเพื่อให้เห็นหลักๆก็คือว่ามันมากระทบพลเรือนจริงๆ
ไปอยู่ทางด้านขวานะครับของตั้งแต่หน้าเข้าปั๊มน้ำมันนะครับ
เดี๋ยวสุดท้ายเราจะได้เห็นว่าพลเรือนที่ได้รับผลกระทบเนี่ยจำนวนหลายเป็นหมื่นคน
เราอยากให้
นะครับเพราะอะไรเพราะ